ท่านกันด้วยนะครับ อยู่ของเอง Rewji Oh my god ทุกคนวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ รีวิว eyezen นะทุกคน คลิปหน้าผมรีวิว Legendary Rider Leader ก็คือมาดาระนะครับ ซึ่งผมดีใจมากๆทุกคน วันนี้ครับผมได้มาดาระมานะทุกคน ซึ่งผมตื่นเต้นมาก มันเป็นความฝันของผมเลยว่าที่ผมจะได้มาดาระนะครับ มันเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกม หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แล้วผมก็ได้ Lightning Blood มาด้วยนะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ได้ eyezen นะครับโหคือแบบ ได้ตัวโหดๆมาทั้งนั้น ผมแลกโคนันแลกโกโจแลกทุกอย่างที่สามารถ trade ได้นะครับ ก็ แล้วเขาก็ให้มาดาระให้ Lightning Blood แล้วก็ eyezen มาให้ผมนะครับ ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่นะเดี๋ยวผมเอา eyezen ขึ้นไหล่ก่อน จะได้ดูว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ อ๋อ ไม่มีเอฟเฟกต์อ๋อว่าเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาไม่ค่อย HD เท่าไหร่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคน ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ไอ้ห้อยห้อยลงมาเนี่ย ไม่แสบไม่คันบ้างไงไอเซน ก็คันอยู่นะ แต่ว่าฉันไม่สามารถทำได้ละ อ๋ออ๋อโอเค ตัวนี้นะครับ ระยะนะครับ พลังโจมตีนะครับ 1046 ระยะ 50มีต่อการโจมตี 6 นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าไกลนะครับ ใช้ได้ แล้วก็ damage ก็ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยเป็นตัวตี ground นะครับ โอเค มาจากเรื่องไหนทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองไปดูนะครับ อ่ะ ไปเริ่มรีวิวกันเลยครับ ค่าเงินวาง 500 นะทุกคน ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปลองใช้นะครับ ตรงโหมดเนื้อเรื่องนะ โอเค ผมดีใจมากๆทุกคน แต่ว่ามาดาระทำไมนายใช้เงินเยอะจัง ผมเห็นเพื่อนผมใช้นะครับ มิเตอร์นะครับ ใช้นะครับ มันดีมากๆทุกคน มันแบบดีมากๆครับ คือพอเขาวางทุกว่าใช่ไหมทุกคนแล้วแล้วมันปล่อย skill อะคือ damage เขาพุ่งไปเป็น 300 ล้าน 400 ล้านอะไรว่าแบบนั้นนะทุกคน พุ่งไปเยอะมากทุกคน คือแบบโหคือแบบตอนนั้นผมอึ้งอะตอนที่ผมเห็นครั้งแรกคือผมอึ้งครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งพอผมกดดู damage เขาอีก 1,000 ล้าน my gosh มาดาระมันโหดมากทุกคน โอเค ระยะมันกว้างครับงั้นผมจะวางไว้ประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ กลางๆหน่อย เราจะเลือก normal นะทุกคน เราจะไม่เลือก extreme เดี๋ยว eyezen มันเอาไม่อยู่แล้วเราจะยุ่งครับ ตัวแพงๆทั้งนั้นเลยทุกคน มีแค่ไอ เนี่ยแหละ ไอ อะไรนะน็อต12กับ พูม่าเนี่ยแหละที่ไม่แพง แต่ไอมาระไอเซน ไลติ้งหลอด แพงทั้งนั้นทุกคน <laughs> ไม่มีตัวไหนไม่แพงเลยทุกคน นี่ครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนตามพลังโจมตี ว้าว เฮ้ย ทุกคน เท่อะมันเป็นการยังไงนะ การปล่อยอะไรไปสักอย่าง เหมือนคลื่น เป็นเหมือนลูกบอลซากุระ หรือว่าลูกบอลอะไรอะ ก้อนสีชมพูนะครับปาไปแล้วก็ระเบิดนะครับ ก็เท่ใช้ได้นะครับ อันนี้คือผมใส่ orb bomb นะครับ ตอนยังไม่ใส่ orb bomb นะครับ ประมาณ 1,034 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพอใส่ orb bomb นะครับ 1,360 นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อัพครั้งต่อไปนะครับ ใช้เงิน 500 นะครับคนบวก damage มา 1,368 นะครับ โอเค ไม่บวกระยะ ไม่บวกวิต่อการโจมตีนะครับ อัพกันเลย ขั้นที่หนึ่งโอ้ตอนนี้ damage อยู่ที่2,728แล้วทุกคน ถือว่าเยอะมากนะ เออ เยอะมากนะครับ โอเค อัพครั้งต่อไป ใช้เงินเยอะแล้วคนใช้เงินประมาณ1,200นะครับ บวก damage 2,415คน เยอะมากแล้วเนี่ย เป็นตัวที่โหดมากๆนะครับ แล้ว skill ก็ อะไรนะเรียกว่าเท่ใช้ได้นะครับ เป็น AOE ทรงกลมนะทุกคน ก็ใช้ได้นะครับ ทุกคนบอกหน่อยว่ามันมาจากเรื่องอะไร ผมอยากดูนะครับ ไอพลังนี่มันคืออะไร ผมไม่เข้าใจนะครับ บอกหน่อยทุกคน โอเคนะครับ ใกล้เงินใกล้ 1,200เอามันมาแล้ว โอเค ปัด up เลย ตอนนี้ damage อยู่ 5,143อุ๊ย อะไรอะ่ะ มันเมื่อกี้ผมเห็นมันเป็นบล็อก มันเปลี่ยน skill แล้วเหรอ เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย <laughs> มันเปลี่ยน skill แล้วเหรอทุกคน skill นี้เป็นการแบบ สร้างอะไรนะ คืออะไรไม่รู้อะ การสร้างบล็อกอะทุกคนเป็นการสร้างกล่องสีดำแล้วก็มีดาบรอบตัวแล้วก็ระเบิดปุ่ม ดาบรอบกล่องทิ่มแทงนะครับ แล้วก็ระเบิด ก็ skill นี้นะครับ ผมว่า skill แรกนะครับ มันก็เท่กว่า แต่ว่า skill นี้ก็เท่นะทุกคน แต่สำหรับผมผมชอบ skill แรกมากกว่านะครับ ส่วนตัวนะทุกคน เริ่มหลุดแหละ โอเค eyezen ของเรายังเอาอยู่นะครับ โอเค เรามาอัพครั้งที่ 3 กันเลยดีกว่า อัพครั้งต่อไปใช้เงิน 1,500 นะครับ บวก 3,542 damage นะครับ อ่ะ อัพเลย ไม่บวกระยะเลยเหรอ น่าจะไม่บวกครับ โอ้เพื่อน eyezen เนี่ยโอเคนายเอาอยู่ eyezen เกือบวาง คงต้องวางจริงๆแหละ เพื่อน ต้องวางจริงๆแล้วแหละ Lightning Barrot ไปเลย spoil skill Lightning Barrot ว้าวเลยผมจะให้ดู skill Lightning Barrot อันแรกก่อนนะ มันก็เท่อยู่นะ เออ มันก็เท่อยู่นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะรีวิวไอ้นี่นะครับ Lightning Barrot นะครับ ผม spoil skill แรกก่อน แต่ผมยังไม่อัพนะครับ ผมจะอัพแค่ eyezen เอาคลิปนี้รีวิว eyezen นะครับ โอเค มาอัพครั้งที่ 4 ของ eyezen กันเลย อัพครั้งที่ 4 นะครับ ใช้เงิน 1,600 เยอะมากนะบวก 4,508 เลยเหรอ ใกล้หมื่นแล้วนะเนี่ย หมื่นแน่เลย โอ้โห 13,000นะทุกคน 13,000 ตอนนี้ damage อยู่ที่ 13,193 นะครับ อัพกี่ขั้นเนี่ย ใกล้จะเต็มแล้วนะ skill Lightning Barrot ก็เท่ดีนะ แต่ทำไมระยะมันใกล้จัง มันใกล้จัง โอ้ทุกคน อัพขั้นที่ 1 ของ Lightning Barrot 2,000 <sighs> Oh my gosh ระยะแค่เนี้ย ระยะแค่นี้เนี่ย แต่อัพขั้นที่ 1 เองนะทุกคน ขั้นที่ 1 ย้ำว่าขั้นที่ 1 2,000 มันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามาดาระก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> โอเคเรามาอัพขั้นที่ 5 เลย ขั้นที่ 5 นะครับ ใช้เงินอัปเกรดครับ 2,000 บวก 4,830 damage โอเค เรารีบอัพเลยดีกว่า โอเค เริ่มเอาอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้ Lightning Maloch เป็น AOE ทรงกลมเหมือนกันแต่ว่าใหญ่มากทุกคน เป็นการแบบเหมือนเอาสายฟ้าแล้วก็ สายฟ้านะครับ สายฟ้ายังไง เห็นทำดิทำดิทำดิ ไป ทำ เอาค้างแล้วเหรอ นายค้างเหรอ นี่ครับทุกคน อ๋อศัตรูยังไม่มา ครับทุกคนมันเป็นการทำอะไรไม่รู้อะนะทำอีกทำอีกดิ มันเป็นการสร้างสายฟ้าบอลขึ้นมานะครับ แล้วก็ปาใส่ศัตรู แล้วก็ระเบิดตึ้มกลายเป็นโกโก้คันช์ โอเค ไม่พูดมากนะครับ 9 นาทีแล้วทุกคน อัพขั้นที่ 6 ใช้เงินอัปเกรด 2,000 เหมือนเดิม ตอนนี้เบื่อ <laughs> เบื่ออะไรเนี่ย บวกระยะมา 10 ระยะนะครับ บวก 6,440 เลยเหรอ โอ้ max แล้วนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 24,463 นะครับ ระยะ 60 Oh my god ทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อด้วยเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ย เคคนก็ถือว่า eyezen เนี่ย เป็นตัวที่ เก่งเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วใช้เงินวางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เงินวางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ อัพแพงนะครับ แต่ว่าก็คุ้มค่าดีนะครับ เพราะว่า มันก็แรงอะทุกคน damage ตั้ง 20,000อะ เออ ย้ำว่า 20,000นะทุกคน ห้าดาวนะครับ ห้าดาวใช่ไหมห้าดาว ห้าดาวห้าดาวห้าดาวใช่ไหม ห้าดาวแหละทุกคน เป็นตัวตีกาวนะครับ ไม่สามารถตีแอร์ได้นะครับ ถ้า buff เออร์วินน่าจะประมาณ 30,000ถึง หรือ 29,000เนี่ยแหละนะครับ ถ้า buff ถ้า บวกออฟเข้าไป 30,000นะครับ ผมเดานะ โอเคนะครับ ก็จะมารีวิวแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิว Lightning Maloch ของเรา แต่ทุกคนน่าจะรู้ skill แรกของมันแล้วแหละ เพราะว่าผม spoil แล้วนะครับ เอฟเฟกต์มันก็ประมาณนี้นะครับ หน้า HD ด้วยนะครับทุกคน มันมาจากเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกนะครับ Lightning Maloch กับ eyezen มันมาจากเรื่องอะไรทั้งสองตัวนี้ เม้นบอกที โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย